ครับ สวัสดีครับรัฐศาสตร์ต้องเตือนตนนะครับเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตนะครับก็รักษาการแทนหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดอ่างทองครับ ก็จะแบ่งออกมาเป็น4ประเภทนะครับประเภทแรกคือทุจริตต่อหน้าที่ทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยเราจะต้องไปดูคำนิยามนะครับเป็นการเอื้อประโยชน์ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อะไรเหล่านี้นะครับอีกอันหนึ่งคือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เราดูได้จากตัวของ ประมวลกฎหมายอาญาอย่างที่เรารู้จักกันอย่างเช่นมาตรา157มาตรา147หรือ151อะไรเหล่านี้นะครับเช่นเดียวกันก็จะมีเรื่องของความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมอันนี้ก็จะเป็นของอัยการของศาลหรือของตำรวจและสุดท้ายเกี่ยวกับการร่ำรวยผิดปกติ นะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินนะครับอันนี้คือ4เรื่องหลักๆที่จะอยู่ใน ขอบเขตอำนาจของสำนักงานปปช.และก็คณะกรรมการปปช.นะครับที่ร้องเรียนได้ครับ เราต้องระบุของชื่อผู้ร้องนะครับใครเป็นผู้ร้องนะครับโดยขั้นตอนทั่วไปนะพฤติการเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็พยานหลักฐานที่จะหาได้เนี่ยหาได้จากตรงไหนนะครับถ้ามีเนาะก็ต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่าแล้วร้องใครด้วยนะครับหรือบางทีอาจจะไม่สะดวกในการที่จะบอกชื่อผู้ร้องนะครับก็ส่งเป็นรูปแบบของบัตรสนเท่ห์บัตรสนเท่ห์ในที่นี้คือไม่ระบุชื่อผู้ร้องแต่ต้องระบุชื่อผู้ถูกร้องนะครับพฤติการต้องบอกอย่างชัดเจนแล้วก็ถ้ามีพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุพยานเอกสารอะไรเหล่านี้ถ้ามีองค์ประกอบเหล่านี้ครบเนี่ยก็จะเข้าเกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบที่จะต้องเตรียมมาร้องสำนักงานปปช.ได้นะครับ ก็เมื่อพิสูจน์ได้นะครับพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดจริงฐานความผิดมันเกิดเป็นความร้ายแรงถ้าสมมุติอยู่ในสำนักงานปปช.เนาะเลยตีกลับมาก็จะดำเนินการส่งไปขั้นไต่สวนไต่สวนในที่นี้ก็คือดำเนินการออกไปสองขาละสองขาในที่นี้ก็ออกไปทางวินัยตัววินัยก็คือวินัยเรื่องก่อน ทุจริตก็ออกมาชี้มูลถ้าเกิดมีการชี้มูลนะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งก็ออกไปทางอาญาเนาะก็ส่งให้อัยการสูงสุดนะครับดำเนินการต่อไป คำว่าชี้มูลเนี่ยมันจะเข้าข่ายของคำว่าการบอกว่าคณะกรรมการปปช.มีความเห็นในทางวินัยก่อนนะครับเอาพูดเรื่องของทางวินัยก่อนว่าชี้มูลเรื่องคดีทุจริตดูละมีองค์ประกอบครบถ้วนว่าเป็นเรื่องของการทุจริตอย่างเงี้ยทางวินัยก็จะให้ดำเนินการเป็นวินัยร้ายแรงให้ออกเนาะแต่กระบวนการชี้มูลเสร็จเนี่ยถ้ายังไม่ผ่านศาลนะครับและศาลยังไม่ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นจนกระบวนการศาลหมดเนี่ยผู้นั้นก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นผู้มีความผิดทางอาญา ก็ต้องแยกกันเนาะเพราะว่าบางทีเข้าใจว่าชี้มูลแล้วคนนี้ผิดหรือไม่ผิดในทางอาญาเนี่ยถ้าผิดทางวินัยเนี่ยแน่นอนละว่าทางปปช.เห็นว่าต้องผิดทางวินัยต้องให้ออกแต่ทางอาญาก็ต้องรอจนกว่าศาลจะ ถึงขั้นกระบวนการสุดท้ายของศาลนะครับ เดี๋ยวนี้สำนักงานปปช.จะเปลี่ยนบทบาทมากขึ้นเปลี่ยนจากการที่การปราบปรามเนาะไปเป็นเรื่องการป้องกันเชิงรุกเรามีชมรมสตองเนี่ยก็เป็นเหมือนหนึ่งเครือข่ายสำคัญที่จะเป็นกระบอกเสียงเนาะ voice blowing นะครับที่บอกว่าเป็นกระบอกเสียงแจ้งเบาะแสให้เรานะครับบางทีเนี่ยเรื่องยังไม่ทันเกิดเนาะภาคประชาชนก็บอกก่อนว่ามันมีความเสี่ยงที่อาจจะมีการเอื้อประโยชน์อะไรกันทุจริตกันได้นะครับก็เราก็จะสามารถเข้าไปแก้ไขได้ทัน การทุจริตนะครับก็ถือเป็นปัญหาสังคมที่มีผลกระทบนะครับต่อการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านนะครับก็และสถานการณ์ทุจริตของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีแนวโน้มมันสูงขึ้นทุกปีนะครับ เนื่องจาก ยังมีช่องทางในการใช้ดุลยพินิจเนาะแล้วก็การมีอำนาจพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ขาดจิตสำนึกด้านความซื่อสัตย์นะครับ ประชาชนเองโดยปกติเนี่ยก็ไม่ได้อยากเสียเวลามาร้องเรียนอยู่แล้วแต่เขาได้รับผลกระทบเนาะก็อยากจะเชิญชวนให้ ภาคประชาชนนะครับที่มีเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตต่างๆเนี่ยให้มาช่วยชี้ช่องกันหน่อยเพื่อจะได้งานของสำนักงานปปช.เนี่ยหรืองานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการทุจริตทั้งหมดนะครับไม่ใช่แค่สำนักงานปปช.เนี่ยดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ ตรงเป้าตรงประเด็นมากขึ้นครับ